สวัสดีครับ JTC TITANIUM นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาส่งงานนะครับ Fortuner นะครับ คันนี้นะครับ ติดตั้งท่อสูตร JTC titanium นะครับ เป็นสูตรเงียบนะครับ ติดตั้ง 2 ชิ้นนะครับ กลางปลายนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ โอเคครับผมส่งงานครับ Fortuner นะครับท่อสูตรดีเซล 2 ชิ้นนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ ไม่ดังเข้าห้องโดยสารนะครับชุดนี้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เพจ JTC TITANIUM ครับ